สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวธนพร พรหมสาร วันนี้จะมาอธิบายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องแคลคูลัสเบื้องต้นในหัวข้อการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันค่ะ
ข้อที่ 12 gx เท่ากับ x ยกกำลังสองลบ 3x คูณ fx จงหา g diff 3 ถ้ากำหนดให้ f diff 3 เท่ากับ 1 และ f 3 เท่ากับ 2 สมการนี้เป็นสมการการคูณนะคะ เราก็จะใช้สูตรเป็น u คูณ v diff เท่ากับ u diff v บวก uv diff เราก็จะกำหนดให้อันนี้เป็น u นะคะ ส่วนนี้เป็น v เราก็จะมาดู u เฉยๆนะคะ ก็จะเป็น f x ยกกำลังสองลบ 3x ส่วน u diff ก็คือ 2x ลบ 3 v เฉยๆก็คือ f x v diff คือ f diff x ไปแล้วก็จะมาหา g diff x นะคะ g diff x เท่ากับ u diff u diff ก็คือ 2x ลบ 3 2x ลบ 3 คูณอยู่กับ v v เฉยก็คือ f x บวก u เฉยๆก็จะเป็น x ยกกำลังสองลบ 3x คูณอยู่กับ v diff v diff คือ f diff x ไปแล้วก็จะหา g diff 3 นะคะ g diff 3 แล้วก็แทน 3 ลงในสมการเลยนะคะ ก็คือ 2x ลบ 3 แล้วก็คิดในใจเลยนะคะ ก็จะเป็น2คูณ3เป็น 6 6ลบ 3เหลือ 3 คูณอยู่กับ fx แทน 3 ลงไปก็จะเป็น f 3บวก x ยกกำลังสองก็คือ 3 ยกกำลังสองเป็น 9 ลบ 3x 3x ก็คือ 3 คูณกับ 3 ก็เป็น 9 9ลบ 9เหลือ 0 0 คูณกับ f diff x ก็คือ f diff 3 เราก็จะมาดูนะคะ f 3เขากำหนดให้มาแล้วก็คือ 2 ตัดออกไปเลย ก็คือ 2 ส่วน f diff 3ก็คือ 1 ต่อไปเราก็จะได้ g diff 3เท่ากับ 3 คูณ 2 เท่ากับ 6 คำตอบในข้อนี้ก็คือ 6 นะคะ